วันนี้จะมาพูดเรื่องการเรียกค่าสินไหมทดแทนในคดีอาญาสำหรับผู้เสียหายค่ะ จะเป็นตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งผู้เสียหายเนี้ยค่ะจะเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นผู้ฟ้องคดีค่ะ ผู้เสียหายอะค่ะเขาจะมีการเรียกค่าสินไหมทดแทน จากการกระทำความผิดของจำเลย สามารถเรียกได้โดยการยื่นคำร้องเข้าไปในคดีอาญาที่มีการพิจารณานั้นกลุ่มของคดีอาญาพวกลักทรัพย์ ชิงทรัพย์ รับของโจร ปล้นทรัพย์ กรรโชก ยักยอก หรือว่าโจรสลัด อะไรพวกนี้ค่ะ ทางประมวลกฎหมายเนี่ยบัญญัติให้ทางพนักงานอัยการเป็นผู้ เรียกชดใช้ตัวทรัพย์สินหรือใช้ราคานั้นอยู่แล้วรวมเข้ามาในฟ้องค่ะ คำร้องที่ตัวผู้เสียหายยื่นเองอ่ะก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับความผิดทางร่างกายหรือว่าเสียชีวิตพวกนี้ค่ะ ทางตัวผู้เสียหายจะเป็นผู้ที่จะต้องยื่นคำร้องเข้ามาในคดีเอง ขั้นตอนนะคะเราสามารถที่จะไปยื่นคำร้องที่ศาลนะคะเขาจะมีแบบฟอร์มอยู่แล้ว สามารถที่จะไปยื่นขอเขียนคำร้องที่นั่นได้เลย ส่วนพยานหลักฐานต่างๆ อย่างเช่นถ้าในกรณีที่เสียชีวิต ก็จะต้องมีใบเสร็จค่าปลงศพ ในกรณีที่เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ถ้ามีการรักษาพยาบาลก็จะต้องมี ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาล แล้วก็มีตัวใบรับรองแพทย์ โดยส่วนค่าอุปการะเลี้ยงดูอาจจะต้องมีใบมรณบัตร หรือว่าในกลุ่มของตัวใบรับรองเงินเดือน ถ้าเสียชีวิตในขณะที่ยังทำงานอยู่ว่าเขาสามารถที่จะเลี้ยงดู ได้เดือนละประมาณเท่าไหร่ ในกรณีที่จำเลยเนี่ยเขาไม่มีเงินชำระ หรือว่าเขาไม่ยอมชำระหนี้ให้กับตัวผู้เสียหาย เขาจะต้องทางผู้เสียหายจะต้องไปสืบทรัพย์ก็คือไปบังคับคดีกับทางจำเลยครั้งหนึ่งก็คือจะเป็นกระบวนการชั้นบังคับคดี ถ้าชาวบ้านหรือผู้เสียหายเนี่ยเขาเป็นบุคคลที่ยากจนไม่สามารถจัดหาทนายความเองได้ ทางกฎหมายอะค่ะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับสอง เนี่ยตัวกฎหมายเขากำหนดว่าศาลสามารถแต่งตั้งทนายความให้กับผู้เสียหายได้ค่ะ โดยที่วิธีการดำเนินการเนี่ยผู้เสียหายจะต้องไปดำเนินการยื่นคำร้องที่ศาล เขียนคำร้องขอให้ศาลตั้งทนายความขอแรงตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับสอง ค่ะ